นายกรัฐมนตรีตอบคำถามในส่วนของนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตสำหรับการถามมาต่อไปในเรื่องของการปรับรัศมีใช้จ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท กับร้านค้าที่มีการกำหนดไว้ในระยะรัศมี 4 กิโลเมตรตามที่อยู่ทะเบียนบ้าน ล่าสุดเล็งปรับเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับพี่น้องประชาชนแล้วค่ะ ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนชัดเจนทุกประเด็นติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
เป็นการกำหนดเงื่อนไขการใช้เงินดิจิทัลที่ไม่สมเหตุสมผล เช่นกำหนดให้ใช้ในรัศมี 4 กิโลเมตร จากที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ท่านประธานครับ มีคนจำนวนมากที่ไม่ได้อาศัยใช้ชีวิตอยู่ในเขตภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้าน ดูได้จากสถิติผู้ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขต เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ มีมากกว่า 2,350,000 คนที่ลงทะเบียนเลือกตั้งนอกเขต นี่เฉพาะผู้ที่มาลงทะเบียนนะครับ แค่นี้ก็พอจะอนุมานได้แล้วครับ ว่ามีคนจำนวนหลายล้านคน ที่ไม่ได้พักอาศัยใช้ชีวิตอยู่ในเขตภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านของตัวเอง แต่ท่านก็จะบังคับให้เขาดันด้นกลับภูมิลำเนา ไปใช้เงินดิจิทัลนี้เพื่ออะไรครับ ถ้าจะบอกว่าเพื่อกระจายเงินไปยังทุกพื้นที่ ก็ต้องคิดก่อนครับว่าในรัศมี 4 กิโลเมตรนั้น ถ้าเป็นต่างจังหวัดจะมีร้านค้าที่พอจะรับเงินดิจิทัลได้อยู่สักกี่ร้าน ในพื้นที่ห่างไกลนอกตัวเมือง แค่ร้านธรรมดาก็ยังแทบจะหาไม่ได้ แต่แทนที่ประชาชนจะได้ใช้เงินซื้อของในสิ่งที่ตัวเองต้องการ กลับถูกบีบบังคับด้วยเงื่อนไขระยะทาง 4 กิโลเมตร ทำให้ต้องซื้อของอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่อยากได้ แค่เพื่อที่จะใช้เงินก้อนนี้ และท้ายที่สุด ปลายทางของเงินดิจิทัลเหล่านี้ก็คงจะไปจบที่ร้านสะดวกซื้อ หรือห้างค้าส่งขนาดใหญ่ ที่เป็นของธุรกิจขนาดใหญ่ครับ แม้จะเคยมีการชี้แจงจากพรรคเพื่อไทยครับว่าเงื่อนไขเหล่านี้ปรับเปลี่ยนได้ แล้วแต่สภาพพื้นที่ แต่ก็ไม่เคยมีคำชี้แจงเงื่อนไขที่ชัดเจนครับว่าในพื้นที่ห่างไกลจะมีเงื่อนไขอย่างไร ไม่เคยมีคำอธิบายที่มาที่ไปที่สมเหตุสมผล และการกำหนดเงื่อนไขให้ร้านค้าในระบบภาษีเท่านั้น ที่สามารถ cash out หรือแลกเงินใน Digital Wallet เนี่ยออกมาเป็นเงินเข้าบัญชีธนาคารได้ ก็จะทำให้พ่อค้าแม่ค้ารายเล็กที่อยู่นอกระบบภาษี พอรับเงินดิจิตอลมาแล้วไม่สามารถขึ้นเงินได้ ต้องไปซื้อของกับร้านค้าอื่น ซึ่งก็จะถูกบีบด้วยเงื่อนไขในระยะ 4 กิโลเมตรนี้อีกเช่นกัน สมมุติว่าเป็นคนขายหมูปิ้งนะครับ จะทำยังไงถ้าไม่มีร้านขายหมูในระยะ 4 กิโลเมตร
เรื่อง 4 กิโลเมตรของ Digital Wallet เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราตระหนักดีครับว่าในชนบทอาจจะมีร้านค้าไม่เพียงพอ เดี๋ยวขอไปดูรายละเอียดและดำเนินงานให้เหมาะสมอีกครั้งหนึ่งตามคำแนะนำเรื่องระยะเวลาในการใช้ 6 เดือน เรื่องนี้จำเป็นครับ เราต้องการให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงระยะสั้น เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ เพราะฉะนั้นระยะเวลาในการใช้เงินจำนวนนี้เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญอย่างมาก มีบางคนบอกว่าอยากให้ยกเลิกการใช้รัศมี 4 กิโลเมตร เศรษฐกิจภูมิภาคต้องการการกระตุ้น ถ้าเกิดคนที่มี ถิ่นฐานอยู่ที่จังหวัดใดก็ควรกลับไปใช้ที่นั่น มีเวลา 6 เดือนครับ กลับไปเยี่ยมญาติพี่น้องทำให้สถาบันครอบครัวแข็งแกร่งขึ้น ก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่อง 4 ตารางกิโลเมตรตามบัตรประชาชน ก็ขอคงไว้ยกเว้นแต่ว่าบางจังหวัดหรือบางเขตอาจจะต้องมีการขยาย อย่างที่ผมเรียนไปในเบื้องต้นว่าอาจจะขอดูอีกทีหนึ่ง
ช่วยว่าการกระทรวงการคลัง จะมาขออนุญาตท่านประธานและที่ประชุมในการตอบประเด็น ซึ่งมีการซักถามกันในหลายวาระในวันนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของ Digital Wallet นะครับซึ่งเป็นนโยบายธงหลักนโยบายหนึ่งของรัฐบาลชุดปัจจุบัน ผมต้องเรียนต่อเพื่อนสมาชิกครับ ในประเด็นแรกเลยนั้นเนี่ยผมมีความจำเป็นจะต้องยืนยันในหลักคิด ในกรอบคิดของตัวนโยบายเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิ t a ลวอลเล็ตให้กับพี่น้องประชาชน ในหลักคิดของมันนั้นเนี่ยนะครับต้องเรียนด้วยความเคารพว่าไม่ใช่เรื่องของกระบวนการได้มาซึ่งคะแนนเสียงระหว่างการเลือกตั้ง แต่เราเนี่ยได้เห็นแล้วว่า สภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องมีนโยบายสักนโยบายหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับฐานราก ซึ่งโครงการดิจิ t a ลวอลเล็ตนั้นเนี่ยหลักคิดสำคัญก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจไปที่ชุมชนทั่วทุกภูมิภาค ด้วยกลไกที่ใช้บล็อกเชนซึ่งจะสามารถทำให้เราเขียน contract ของบล็อกเชนเพื่อที่จะกำหนดกรอบในการที่จะสามารถใช้จ่ายเงินที่อยู่ในกระเป๋าดิจิทัลได้ เพราะฉะนั้นหลักคิดของนโยบายนี้ในประเด็นแรกคือการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะอยู่ในจุดใดของประเทศก็ตาม หลักคิดที่สองของนโยบายนี้ต้องเรียนต่อเพื่อนสมาชิกว่า เป็นหลักคิดในเรื่องของการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ของเศรษฐกิจดิจิทัลให้กับประเทศไทย เพื่อที่ให้ประชาชนคนไทยทุกคนนั้น ในอนาคตจะสามารถได้มีกระเป๋าเงินอยู่สองกระเป๋าครับหนึ่งคือกระเป๋าเงินสดที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน สองคือกระเป๋าเงินดิจิทัลซึ่งจะสามารถสร้างโครงสร้างพื้นฐานนี้รองรับจนกระทั่งประเทศไทยเนี่ยสามารถเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจดิจิทัลของโลกได้ เป็นโอกาสซึ่งกำลังจะมาถึงและเราจะต้องคว้าให้ได้ผ่านโครงการนี้